เอาละ ไม่รู้ว่ากี่วันผ่านไปแล้ว ไม่รู้ว่าใช้กี่วันไม่แน่ใจ แต่วันนี้เสร็จ ทุกอย่างสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อย สิ่งเดียวที่ต้องทำคือรดน้ำ ก็ขอบคัน โรยขี้วัวไว้ แล้วก็เอาฟางห่มไว้แบบนี้ รอบเลย รอบเลย นี่จะเป็นสระละ รอบเลย แล้วก็ในนาก็ หยอดข้าวตามหลุมไว้เรียบร้อย แล้วก็เอาฟางคลุมโซนฝั่งนี้ หยอดหลุม หยอดข้าวใส่หลุมแล้วก็ฟางคลุมเลย แต่ฝั่งนี้ เอากระดาษลังปู ขุดรู หยอดข้าวใส่หลุม แล้วก็คลุมฟางเหมือนกัน ฝั่งนี้จะมีกระดาษลัง ฝั่งนี้ไม่มีดิน ล้วนๆ กี่วันไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสิบวันกว่าวันได้อยู่มั้ง เดี๋ยวมารอดูข้าวงอกกัน ว่ามันจะยังไง จะต้องคอยรักษาความชื้น เดี๋ยวบนคันนี่ เดี๋ยวรออีกสัก รอฝนมาอีกสักวันสองวัน เดี๋ยวจะเอาอะไรมาปลูก พวกกล้วย แล้วก็พวกผลไม้กับไม้ป่าที่เตรียมไว้ รวมถึงเม็ดหญ้าอะไรพวกนี้ด้วย ส่วน ตรงในนาตรงนี้ผมทำไว้เป็นเหมือนแบบ คือสามารถเดินลงมา ดูได้ เพราะว่าแข็ง แล้วก็ไม่ได้ปลูกอะไร สามารถลงมาดูข้าวใกล้ๆได้ เอาสปริงกงสปริงเกอร์มาตั้งได้ มีขุดร่อง ล้อมไอ้นี่เอาไว้ เวลาน้ำมาก็ไหลไปตามร่อง ไปที่ท่อน้ำออก ลองดู มันจะเป็นยังไงบ้าง ชุ่มฉ่ำดี มีกระดาษลังอยู่ข้างล่าง ฝั่งนี้มีแต่ดิน ลองดูครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆ